เด้อจ้าเบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ ป๊าด สามกำปั้นเลยอะ พิลึกแล้วอันนี้พิลึกแล้วพี่น้อง จักบ่าวต้อมไปไหนบ่าวต้อม
โอ้
มาไวมาไวพิลึกแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ
ปอโต
ลึกแล้ว บุกไข่บุกไข่พุ่นเนาะบ่าวต้อมบ่แรงคักพุ่นน่ะเจ้าเบิ่งพุ่นน่ะเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
ยอด
พิลึกแล้วอันนี้ ซ้ำเลยอะโอ้ดอกน้อยกันยัง
โอ้เบิกกระปั้น
ป้าสามกำปั้นเลยพี่น้องเบิ่งนู่นนี่ ป้าดพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
นู่นดอกนกแกนู่น
ดอกน้อย ใส่
ดอกบนนี้ก็มีนี่
จักสาวลุงเห็นสองนึง
นี่
ป้าดเถอะพี่น้อง
เป็นแถวเลย
หลายดอกเนาะก็ต้องเนาะ
จ้า
สิได้
1 2 3 4 5 6 ดอกพี่น้อง6 ดอก6 ดอก
เริ่มบานแล้ว
มีมุบๆก็มี
มาต้มเอาตัวหันก่อนบ่
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พาเข้าป่า มายามเห็ดระโงก ไม่ผิดหวังพี่น้อง เข้ามาก็เจอเลย2 ดอก
สองดอกสวยๆ
ดอกเนี่ยดอกใหญ่กันหมูเนาะบ่ต้อม
ดอกนี้ดอกใหญ่
<laughs>
สองดอกสวยๆเลยนี่
ไปหาต่อหาก็ได้
หาต่อพี่น้อง รีบลงกับไปเฮ็ดงานเนาะ
จ้า มาตอนเช้าเด้อจ้ะพี่น้องเนาะบ่ต้อม
รัดเช้า
ไปหาก็หาต่อ
นี่ดอกจะเห็นน้ำหมากที่ป้าต้อมเก็บแล้ว
เก็บก่อนแล้วเนาะ
จ้า
เห็ดระโงกเหลืองจ้ะพี่น้อง เหลืองแต่ไกลขนาดนั้นบ่ต้อม
จ้า ดอกเดียวพี่น้องอะ มัน
หาเรื่อยๆนั่นแหละ
อยากบาง
ฝนตกดูพอเนาะ
อยากบางละ อีกอย่างฝนตกทุกวันเลย
จะออกบ่ออกอีก ไม่รู้สิออกอีกบ่
ไม่รู้จะออกไหม มาต้อมมาลุ้นมายามดู ดอกสวยด้วย หักไหม
หักเลย
หักออกเนาะ
จ้าหักออกเลย ไปหาต่อหักก็ได้ จ้ะพี่น้องเห็ดไข่จ้ะเห็นดอกเดียวเขาหรอ
นี่
เห็ดไข่บ่บ่ต้อม
เห็ดไข่ดอก
เด้ ได้หลายเนาะพี่น้องสิเจียว แซ่บได้จ้า อ่ะบ่ต้อมมีอีกบ่
ดอก
บ่รู้เตียวเกี่ยวให้ยังเลยโอ้โหโอ้ยของเครือ
นี่ดอก เอาได้อยู่ช่วงนี้ รอยกิ้งกือกินมั้ง สวยเนาะ
สวยเลย
บ่ต้องเห็นอยู่ที่ผมตก
ไป
สอง
เบิ่งพี่น้อง มึงเฮ็ดไข่เนี่ยนะ เจ้าว่าดอกน้อยแต่ว่าต้องปกติอยู่เนี่ยดอกบางใหญ่เนี่ย
ไปต่อพี่น้อง เนี่ยเห็ดอะไรนี่
เฮ็ดหน้าแหละ
ได้ดอกเดียว ไปหาต่อพี่น้อง
เฮ็ดน้ำหมากเนาะ
จ้า ดอกสวยๆเลย
<laughs> ไป
หาต่อ ลุงลุงมาเบิ่งเลยนี่ มา
ขาวตะไกลเลยพี่น้องเอ้ยคนนะขาวตะไกลเลย
มาเร็ว
หลายดอกเนาะก็ต้องเนาะ
จ้า 1 2 3 4 5 6 ดอกพี่น้อง6 ดอก6 ดอก
เริ่มบานแล้ว
มีมุบๆก็มี
มาต้มเอาตัวหันก่อนบ่ฮะได้เลย
เอาตัวนี้ก่อนก็ได้เอาตัวดอกน้อยก่อน ดอกสวยๆพี่น้องเห็ดระโงกขาวเอาไปขึ้นมาเท่าไหร่วันเลยเนาะสลุงเนาะ
จ้า
ดอกสวยขนาดเลยหมานหมานสลุงเอ้ยวันนี้หมาแล้ว
เฮ็ดแต่งานบ่ต้อง
ใช้แต่งานหักเนาะสลุง
จ้าหักเลย ขาถ้าบ่มีบ่
ไหน
ทางพุ่น
เดี๋ยวพ่อต้องท่านดูเลย เห็นอันนี้ก็เรียกสลุงมาก่อนเลยดิ6 ดอกหมานหมาน
รวมขาออกก็ได้บ่ต้อมนะขาเปื้อนขาหมูเปื้อนนะเห็นไหมถ้าดอกเล็กก็คืออยู่ดอกสวย
ไม่เป็นไรสลุง
ดอกก็ไงดอกเลยเนาะ
ดอกนี้ดอกใหญ่
ที่เห็นดอกกำลังตุ้มๆเนี่ยโอ้ยค่าขนาดเราบ่ต้อม
โอ้ขวดนมน้องปลานี่ทุกการเลยดูดอกใหญ่กว่าฝ่ามืออีกอะ
ไป
ไปหาต่อพี่น้องมาแล้ว
เอายังเคาะอยู่เลยเลย
สะอ่อนเนาะ
ไปเต็มตะกร้าแล้วบ่ต้อมเอ้ย
ไปหาต่อนะ
น้องไข่เห็ดละโงกเนาะบ่ต้อม
จ้า ขูดขี้ดินออกก่อนเนาะ ไป
จะเขี่ยหรอวะเนี่ย
เขี่ยมันเลย
บ่มีเด้
บ่มี
ไป หาต่อจ้ะ ดมคือขนาดไข่เห็ดระโงก ป้าเนาะบ่เคยเอาด้วยนี่
ดมก่อน
พี่น้อง
เสียดาย
ฝนตกดุหลายเนาะบ่าวต้อม
นี่เบิ่งเบิ่งลุง นี่สองดอกคู่นะ ดอกบักใหญ่ลอยนี่
ดอกใหญ่ๆเนาะ
แล้วนี่อีก นี่อีกดอกนึง
อันนี้อีกดอกนึงจ้ะพี่น้องคุณนะ เสียดายเนาะบ่าวต้อม
เสียดาย ไม่ได้อยู่สลุง เอาก่อนดอกนี้
ยังแข็งอยู่เลยน่ะ ฝนตกดุหลายเนาะ
แต่บ่าวต้อมขอปอกเสื้อออกเด้อ
เอาเลย เอาเลย ปอกเลย
ยังแข็งอยู่เนาะ
ยังแข็ง พอแต่ฝนตก
เสียดาย เอาไม่ได้ขึ้นมาหลายมื้อ หลายเว็น ฝนมันตกเยอะจัด
ไปหาต่อจ้ะ
ไปหาต่อ
พี่น้องจ้ะ สาวลุงเห็นไข่บักใหญ่เลย สองไข่พี่น้อง สองไข่จ้ะ สองไข่ ป๊าด พี่น้อง เบิ่งเด้อจ้า เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ ป๊าด ส่ำกำปั้นเลยอะ พิลึกแล้ว อันนี้พิลึกแล้วพี่น้อง จักบ่าวต้อมไปไหน บ่าวต้อม มาไว มาไว พิลึกแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ
ปอโต
ลึกแล้ว <laughs> บ่ไข่ บ่ไข่พุ้นนะบ่าวต้อม บ่แรงคักพุ้นนะ เจ้าเบิ่งพุ้นนะ เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน พิลึกแล้ว อันนี้ ส่ำเลยอะ โอ้ ดอกน้อยก็ยัง
โอ้ เบิ่งกำปั้น
ส่ำกำปั้นเลยพี่น้อง เบิ่งดูนี่ ป๊าด พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
นู่นดอกน้อยแค่ นู่น
ใส่
ดอกพวกนี้ก็มี นี่
จักสาวลุงเห็นสองนี่
นี่
ป๊าด โถพี่น้อง
เป็นแถวเลย
สี่ดอกเนาะ หม่องเดียวนี่เนาะ
สี่ดอก
ป๊าด ตั้งแต่เกิดมายังบ่เคยเห็นใหญ่ปานนี้เด้อพี่น้องเอ้ย อดซอนแท้ เอาทางพี่ก่อนบ่เท้า
ไหนๆก็นั่นแล้ว ขึ้นมา
เอาทางไหน
เอานี่แหละก่อน
เอาข้างบนก่อน
ไล่ลงเลย
ลึกแล้วพี่น้องเอ้ย สาวลุงสกอเห็นเด้อนี่ ไข่ใหญ่ๆปานนี้เนาะบ่าวต้อม
เห็ดระโงกขาว ดอกแรก
ดอกแรก ดอกแรก เอาดอกนี้ก่อน
นี่ดอกสอง
ดอกสองจากน้อยเนาะ
อย่างน้อย โตไม่ทันหมู่นี่
<laughs> เอานี่ เบิ่งพี่น้อง พี่น้องสะออนกับสาวลุงอยู่บ่จ๊ะ
สะออน
ลึกแล้ว อันนี้พี่ลึกแล้วพี่น้อง ไปลึกนะ ลึกแล้ว
อื้อหือ บ่าวต้อมไม่เคยเห็นอย่างนี้สักที
พี่ลึกแล้วพี่น้อง โอ้ย แต่แม่นดีใจเลยเนาะ
โอ้โห ไม่ดีใจยังได้เบิ่งนี่ เต็มฝ่ามือเนาะ
สะออนขนาด ดอกที่สี่กันจ้า แต่ดอกที่สี่ก็ยังบักใหญ่เนาะบ่าวต้อม
บักใหญ่
ลึกแล้วเนี่ย
สุดยอดนะ
ปานไข่ห่านเลยได้บ่ต้อมรุ่นนี้เนาะ
จ้า
พี่ลึกแล้ว
เบิ่ง
เต็มตะกร้าเลยพี่น้อง
ผลงานของเรา เอ้
ไป
เฮ้ยอันนึงขาวๆสรุป
ใช่ มีอีกบ่ เปิดทำเปิดเล่นพี่น้อง
อันนี้ดอกแห้งใหญ่สรุป
ไปไปตามไปจ้ะพี่น้อง ปาดมาเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง พี่ลึกแล้วอันนี้ก็ได้
ฝ่ามือจางๆเลยเนาะ
<laughs> ว่าจะแบบต้อมตัวได้เดี๋ยวนี้เบิ่งแม่
โอ้หัวต้อมหินขาวๆวิ่งใส่เลย
ปาดพูน่ะ
สุดยอด
แต่เขาจะถือฝนเนาะบ่ต้อมเนาะ
ดูฝ่ามือ เทียบฝ่ามือ
ลุกแล้วอันนี้ ปาดพี่น้อง พูน่ะ
ไม่เคยเห็นใหญ่ขนาดนี้แต่
ไม่เคยเห็นใหญ่ขนาดนี้ เห็นแต่รุ่นสำใดสำหนึ่งเนาะบ่ต้อมเบิ่งแม่เบิ่งขาเป็นขาเลยอะบ่ต้อมเจ้าเบิ่งนู่นนี่ พูน่ะ
ใหญ่กว่าหัวนิ้วโป้มือบ่ต้อมอีกอะ
ไปไปเก็บเก็บ
โอ้โห
บังโคนนะพี่น้อง บังโคนนี่นะ ปาดแต่มันสะอ่อน ลุกแล้วอันนี้
แต่ก็ปั้นเนื้อ ขาก็โอ้ย
โมเมนต์สิรุ่นกันบ่บ่ต้อมตัวนี้
ก็รุ่นนี้อะน่าจะรุ่นเดียวกัน
เนาะ
จะใหญ่กว่านี่ใหญ่กว่าใหญ่กว่า เบิ่ง โอ้ อย่างนี้
ได้ปะเนี่ย
ใส่ยังไงเนี่ย
นี่ได้ใส่ไง <laughs> เอานอนลงเลยเหรอ นั่นเลย
เราต้องตัดดีกว่า
ตัดบอกเอาตัดตัดก็ตัดเอา
ตัดตัด นี่ดิ สนุถนอมหน่อย ไม่เคยเห็นของใหญ่ <laughs> ดอกก็ใหญ่เลยอ่ะ
พี่ลึกเนาะ
ผลงานของเรา
พี่น้องเอ้ย พี่ลึกแล้วพี่ลึกแล้ว ไปหาต่อ
ไปหาต่อตะลุงว้าวขนาดเลยวันนี้ ปาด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 เลยอะ สุดยอด
มาจ้ะพี่น้องดอกงามเนาะบ่ต้อมเนาะ
ดอกสวยขนาดเลย สวยแล้ว
จ้าไป
ไปหาต่อ
อีกดอกจ้ะพี่น้องสวยงามเนาะบ่ต้อมเนาะ
ดอกสวยขนาดเลย
ไป
หาเรื่อย
เฮ้ยแต่เม็ดงามเนาะบ่ต้อม
ๆเห็นน้ำหมาก ดอกสวยเนาะ
จ้า
ไปหาต่อ
ดอกจ้ะพี่น้องงามขนาดเลยบ่ต้อมเอ้ยตัวนี้ แยกกันหาจ้ะพี่น้อง เด้ สะออนจ้ะ ไปหาต่อจ้ะพี่น้อง เห็ดน้ำหมากอีดอกจ้ะพี่น้อง งามขนาดจ้า นี่เลยเพิ่นว่าเก็บเห็ดยามเช้าสวยงามจ้า ก่อนวางก่อน วางก่อน อันนี้เห็ดพึ่ง ตองแดงจ้ะพี่น้อง เสียดายเนาะดอกเดียว หนาเด็ดออกหลายๆหนา จะหลายกว่านี้จ้ะพี่น้อง ไปจ้ะ จ้าผลงานของเฮาเนาะบ่ต้อมเนาะมื้อนี้
จ้า
ดอกบักใหญ่เด้อจ้ะพี่น้อง
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องบ่าวต้อมอนิวชาแนลด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยพี่น้อง แต่อีกอย่างอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดมาคุยกันพี่น้อง วันนี้บ่าวต้อมขอลาไปก่อนครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ รอชมคลิปหน้าพี่น้อง ติดตามกันยาวๆ ไป กลับบ้าน
สวัสดีจ้าพี่น้อง